เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมโรงแรมอมรีแอร์พอร์ต สำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต 4 สระบุรี และกลไกคณะทำงานจากพื้นที่การขับเคลื่อนเวทีรับฟังความคิดเห็นทั้ง 8 จังหวัด จัดให้มีการประชุม วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อสรุปข้อเสนอ จากการรับฟังความคิดเห็นทั่วไปประจำปี 2567 นายแพทย์สาธิต ทิมขำ ผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต 4 สระบุรี ประธานคณะทำงานรับฟังความคิดเห็นทั่วไประดับเขต และเป็นประธานการประชุม ได้ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีประชุมครั้งนี้
วันนี้ทางสปสช.เขต 4 สระบุรีนะครับ ได้จัดกิจกรรมการรับฟังความคิดเห็นทั่วไป ซึ่งเรามีเครือข่ายที่อยู่ใน 8 จังหวัดของเรานะครับทั้งที่เป็น ผู้ให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชน ผู้ที่รับบริการก็คือภาคประชาชนนะครับ แล้วก็ผู้ที่มี ส่วนร่วมนะมีส่วนได้เสียกับเรื่องของ หลักประกันสุขภาพของเราเนี่ยนะครับ เพื่อรับฟังความคิดเห็นนะครับ รับฟังข้อเสนอแนะความต้องการนะครับ เพื่อรวบรวมแล้วก็นำไปสู่การวิเคราะห์สังเคราะห์ต่อ ในการที่จะตอบสนองต่อความคิดเห็นเหล่านั้นนะครับ เขตเองก็จะได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ส่งไปยังส่วนกลางนะครับ ซึ่งจะทำการรับฟังความคิดเห็นทั่วประเทศใหญ่ สิ่งเหล่านี้ เราจะ ได้จากวันนี้ครับ ก็คือข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ แล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำไปสังเคราะห์นะครับ เพื่อนำไปสู่กระบวนการการแก้ไขต่อไป ผมคิดว่า ทุกความเห็นมีคุณค่าครับ แล้วก็สปสช.พร้อมที่จะน้อมรับทุกความเห็นนะครับ แล้วก็นำไปสู่การพัฒนาต่อในอนาคต เพื่อทำให้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติของเรานี่มีความมั่นคงนะครับ และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงครับ
ทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ 2545 สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะต้องจัดประชุมเพื่อให้คณะกรรมการรับฟังความคิดเห็นโดยทั่วไป จากผู้ให้บริการและผู้รับบริการ เป็นประจำทุกปี ภายใต้พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพมาตรา 18 วงเล็บ 13 รวมทั้งการคืนข้อมูลผลการรับฟังความคิดเห็นประจำปี 2567 ที่ผ่านมา พร้อมกับอัปเดตสถานการณ์ การรับฟังความคิดเห็นในระบบออนไลน์ระดับประเทศ และการนำเสนอผลการดำเนินงานรับฟังความคิดเห็นในระดับจังหวัดที่คณะทำงานได้จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นโดยกระบวนการของพื้นที่ ปัญหาอุปสรรค กลุ่มเป้าหมาย การแบ่งกลุ่มรายประเด็นตามข้อบังคับและประเด็นพื้นที่ รวมทั้งการจัดการสรุปข้อเสนอและพิจารณาวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อเสนอและช่องทางการจัดการข้อเสนอเพื่อให้ได้รับการตอบสนองมากที่สุด
ชนนะครับนะฮะก็คือโครงการเจ็บป่วยเล็กน้อยรับยาใกล้บ้านเนี่ย จากการที่ ร้านยาของผมได้ทำงานมาเป็นช่วงระยะ1 ปีเนี่ย ผมเห็นการตอบรับความพึงพอใจ สิ่งที่ประชาชนได้รับเนี่ยมันเป็นรูปธรรมมันชัดเจนนะครับเพราะว่า อาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเหล่านี้เนี่ยบางครั้ง ร้านยาเภสัชชุมชนเนี่ยสามารถวินิจฉัยได้ไม่ยาก จากการทำแบบสอบถามประชาชนมีความพึงพอใจในทุกๆการบริการนะครับตั้งแต่ยาที่ได้รับการให้คำแนะนำนะครับการประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับก็อยากจะให้ภาครัฐเนี่ย ดำรงโครงการนี้ไว้แบบยั่งยืนนะครับนะฮะเพราะผมมองว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้รับก็คือว่าประชาชนได้รับแบบชัดเจนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยโครงการนี้ยังส่งเสริมให้ร้านยาเภสัชชุมชนเนี่ย สามารถคัดกรองในโรคบางอย่างที่คนไข้เหมือนเจ็บป่วยเล็กน้อยนี่แหละนะครับแต่บางครั้งมันถูกซ่อนเร้นด้วยโรคบางอย่างนะครับที่ทำให้เราพบเห็น ทำการส่งต่อได้แบบทันท่วงทีนะครับยกตัวอย่างเช่นคนไข้มีอาการปวดหัวนะครับอาจจะเป็นความดันโลหิตสูง คนไข้มาได้การอ่อนเพลียนะครับอาจจะกลายเป็นเบาหวาน มันระบบนี้ทำให้เราสามารถที่จะส่งต่อคนไข้ไปสู่ระบบ นะครับการรักษาได้แบบขั้นตอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
ได้รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เราก็พบว่ามีข้อเสนอที่หลากหลายจากประชาชนในเรื่องของสิทธิประโยชน์ การดูแลตัวเองนะคะ รวมทั้ง ระบบปฐมภูมิที่เขาสามารถจะไปใช้สิทธิบริการได้ด้วยนะคะ เราได้นำข้อเสนอต่างๆเหล่านี้นะคะที่เราได้รับฟังมาจากเวทีเนี่ยได้เสนอไปกับ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 4 สระบุรีนะคะ และเราก็คาดหวังว่าทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต 4 สระบุรีเนี่ยนะคะ จะนำข้อเสนอของเราเนี่ยเข้าสู่คณะกรรมการนะคะ แล้วก็สนับสนุนในข้อเสนอของภาคประชาชนนะคะ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะให้ สามารถที่จะไปพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพในพื้นที่ได้
ค่ะในฐานะคนพิการนะคะก็เคยเข้าร่วมประชุมแล้วก็เคยนำเสนอความคิดเห็นทุกอย่างทุกส่วนสิทธิประโยชน์ของคนพิการนะคะก็ได้นำเสนอสปสช.เขต 4 ไปแล้วนะคะความคาดหวังของคนพิการที่ฝากความหวังไว้ที่สปสช.เขต 4 นะคะสิ่งที่เรานำเสนอสิทธิประโยชน์ทุกสิ่งที่เป็นการรักษาหรือว่าเป็นการฟื้นฟูคนพิการนะคะก็ต้องการให้ทางสปสช.เขต 4 ได้นำไปเพื่อพัฒนารูปแบบให้เป็นหลักประกันสุขภาพของคนพิการทั้งประเทศไทยแล้วก็คนในพื้นที่สิ่งนี้ทางคนพิการก็ได้นำเสนอไปยังสปสช.เขต 4 สระบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ในเวทีการประชุมพิจารณาเพื่อจะส่งมอบข้อเสนอต่อสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต 4 สระบุรีและส่งต่อไปยังสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อการพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพของคนไทยทุกคน ในการพัฒนาสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพ ไปสู่การเข้าถึงการบริการสาธารณสุขที่มีมาตรฐาน มีประสิทธิภาพตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้อย่างยั่งยืนต่อไป